ครับ
สวัสดีครับพี่
เคยช่วงนี้งานแบบเรียกว่างานชุกมาก
ใช่
ภาพยนตร์ทั้งอะไร
ใช่ครับก็จริงๆตอนนี้ แน่นมากแน่นแบบแน่นไม่ไหวแล้วอ่ะเออจริงๆก็ต้อง
สำหรับลูกค้าท่านใดที่ถือบัตรชมภาพยนตร์กาล่าเรื่องมัง
เหมือนมันติดต่อเข้ามาเยอะมากไม่รู้ว่าเข้ามาช่วงเดียวกันไปหมดเลยตอนเนี้ยใช่
เมื่อย้ายที่งานกาโล และระเบียงสยามภาวลัย
ก็มีเรื่องนี้มีวันทอง
ที่หกและดวงที่เก้า
แล้วก็เดี๋ยวมี มือปืนของพี่พุทธด้วยครับของทำเองเอ็มพิก
ขณะ โมเดิร์นพื้นที่และให้บริการแก่ลูกค้าทุกท่านแล้ว
แล้วมือปืนถ่ายทำเสร็จยัง
อะไรนะฮะ
ถ่ายทำเสร็จยัง
เรียนเชิญลูกค้าทุกท่านให้ถือลงทะเบียนของค่ะ
ยังไม่เริ่มเลยครับ ยังไม่เริ่มเลยครับวันทองเปิดกล้องแล้วครับแต่ว่า
และผู้เพิ่มอรรถรสในการรับชมภาพยนตร์
เอ่อทางมือปืนยังไม่เริ่มใช่
แล้วพี่เคยมีแบบว่าการเลือกแบบรับงานยังไงบ้าง
คุณลูกค้าทุกท่านสามารถซื้อเครื่องดื่ม ป๊อปคอร์นหรือชนะ
มีอะไรนะฮะ
การแบบว่าการเลือกรับงานยังไงบ้างว่ารู้ว่าจะกี่โมง
ต่างๆ ได้ที่จุดบริการป๊อปคอร์นบาร์บริเวณชั้นห้า
คือจริงๆถ้าเป็นไปได้อยากจะรับทั้งหมดแหละ
หรืออีกจุดบริการบริเวณชั้นหก
คือ คือถ้าเป็นไปได้ถ้าเวลามันมีสักวันหนึ่งมี
เข้าโรงภาพยนตร์ค่ะ
ห้าสิบชั่วโมงอะไรเงี้ยอยากจะรับให้หมดเลยคือตอนนี้มันแบบมันเหมือนตอนนี้ที่ติดต่อมามันแบบมันน่าสนใจไปหมดแล้วเราอยากรับไปหมดอะแต่ว่าก็ต้องเลือกที่เราเลือกรับไปก่อนแล้วพอคิวมันเต็มก็เอาแค่นั้น
ส่วนใหญ่ที่ได้รับจะเป็นแบบแนวไหนเองนะคะ
ผมว่ามันหลากหลายนะหลากหลายคือหลังๆเริ่มที่แบบ เริ่มจะตลกโปกฮามากขึ้นไม่ใช่แค่ตัวร้ายอย่างเดียวแล้วจะเริ่มแบบ character แปลกๆบ้างเป็นโจรเป็นโจรอะไรที่มันแบบแปลกมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังมีความ คือ character ต่างๆก็จะมีความยังติดร้ายนิดๆหรือว่าติดกวนๆหน่อยๆอะไรเงี้ยมันยังเป็นตัวเราอยู่
ว่าอย่างปีนี้ตารางงานนี่คือทุ่มเทเลยไหมคะ
ตอนนี้น่าจะเกือบๆอุ๊ยหล่นไปแล้ว ตอนนี้น่าจะเกือบๆประมาณสิงหามันเลย ลากๆไป ใช่ก็ แล้วตอนนี้ทำหลายอย่างเลยไม่ได้ทำแค่ถ่ายอย่างเดียว
ทั้งมีเรื่องธุรกิจส่วนตัวด้วย
ใช่มีธุรกิจด้วยมีที่จะเปิด
แล้วการเวลายังไง
เออโอ้โห ไม่เนจเหรอครับก็ช่วงนี้นอนเร็วแล้วก็ตื่นเช้ามาเคลียร์งานตั้งแต่เช้าเลยวันหนึ่งน่าจะแบบเคลียร์ประมาณสามสี่งานประชุมทุกวันเลย
แล้วตั้งแต่มีธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยมันแบบการใช้ชีวิตมันเปลี่ยนไปไหมคะ
เปลี่ยนนะคือเราว่าคือไม่ใช่แค่ธุรกิจอย่างเดียวพองานมันเริ่มเยอะขึ้นเราว่าเราต้องปรับ คือเฟยพยายามปรับให้แบบ เหมือนจะทำให้ทุกอย่างให้มันเก็บให้มันครบอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มันเหมือนแบบ ต้องหาคนเข้ามาช่วยงานด้วยแล้วใช่ตอนแรกเราพยายามโฟกัสให้ทำงานเองทั้งหมดแต่ว่ามันแบบมันเอาไม่อยู่
ก็ไม่ได้แบบกระทบอะไรกับเรื่องสุขภาพ
มีนิดหน่อยเราว่ามีนิดหน่อยเรื่องแบบพอความเครียดมีช่วงที่นอนไม่หลับด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ว่า ช่วงนี้ดูแลตัวเองค่อนข้างดีใช่
เห็นว่าเป็นเห็นมีเด็กขึ้นมากเลยค่ะช่วงนี้
ใช่ครับ
ก็จะรับโปรเจกต์ใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่มีก็คือฟิตหุ่นด้วยเพราะว่าหนังด้วยแล้วก็รู้สึกว่าถ้า ช่วงนี้ไม่ดูแลสุขภาพตายแน่เพราะว่าแบบความเครียดใช้ร่างกายเยอะแล้วถ้าถ่ายหนังทุกวันเจ็ดวันอ่ะ ถ้าร่างกายเราไม่ดีอ่ะ energy เรามันไม่ไม่ถึงใช่
เห็นว่าแบบ ที่ไปกับไปเดินป่า
ใช่
ข่าวแบบคิดกันมาก
อันนั้น
เป็นยังไงบ้าง
ก็รายการคือจริงๆตอนแรกปล่อยกูไปอ่ะมันเป็นรายการที่ทำมาเพื่อสนองนีตัวเอง คือเราอยากกลับไปเดินป่าแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอออยากทำรายการอยากถ่ายเล่นๆไปด้วยดันกระแสมันดีก็เลย ทีนี้ต้องทำยาวเลยลูกค้าติดต่อเข้ามาทีนี้ต้องหาคิวเพื่อไปเดินป่านะ ใช่
ทริปนั้นมีความประทับใจอะไรยังไงบ้างคะ
กับทริปนี้เหรอ
ล่าสุดนะคะ
ล่าสุดใช่ปะจอวาเลทูเลใช่ปะ ดีไปหมดเลยอ่ะมันเป็นเหมือน เหมือนอยากทำให้ทุกคนเห็นว่าการเดินป่ามันแบบ มันเหนื่อยแต่ว่า รางวัลมันสุดยอดอ่ะมันวิวแล้วช่วงนั้นอากาศหนาว แล้วการที่เราได้ไปกับเพื่อนอ่ะคืออยากให้อยาก inspire ให้ทุกคนได้ออกเดินทาง มันเหนื่อยแหละแต่ว่ามัน เด็กก็เดินได้อะหกขวบก็เดินขึ้นมาแล้ว คนอายุเยอะห้าสิบหกสิบเขายังเดินขึ้นไหวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแค่มีใจออกไปเดินอยากให้ทุกคน สำรวจธรรมชาติมากขึ้น
ตอนนั้นผมไปกับเพื่อนเป็นยังไงบ้างเห็นมีแบบว่า
โอ้สนุกมาก เจอ ผมบอกให้ว่าทริปจอวาเลกับทูเลอ่ะถ้าใครได้ดูคลิปผมบอกเลยว่าทริปเนี้ย มันคือครบรสอ่ะ เอ่อ ไซไฟ พวกผมเจอ UFO ด้วย เจอ UFO คาดว่านะแล้วเจอผีแน่ๆสองวันซึ่งเป็นการเจอผีครั้งแรกของ หลายๆคนในทริปในทริปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ทั้งหนังแอคชั่นหนังบู๊หนังคือเยอะไปหมดอ่ะผมรู้สึกว่าทริปนี้คือครบ เหนื่อยแต่ว่าสนุก
ตอนนั้นไปประมาณกี่วัน
ทริปนั้นเดินทางทั้งหมดสี่วันครับ ก็รวมเดินทางก็ประมาณสี่วัน
ก็คือแค่สี่วันแต่เราได้ประสบการณ์ตรงนี้แบบเพิ่มมาอีก
ใช่ โอ้โห ได้ได้เยอะเลยฮะแล้วก็โดนเพื่อนด่าทั้งทริปเลย เพราะว่าพาเขาไปลำบากทั้งอูโน่บ้างมีโอฮาน่าทุกคนด่าเละเลยฮะ แต่ว่าแต่ว่าผมจะบอกให้ว่าดาราขอผมไปเยอะมากนะ คนคนทักมาขอผมไปเยอะมากเดี๋ยวเจอแน่หลายคนเลย
ยังไงแล้วต่อไปแต่ว่าทริปต่อไปว่าอาจจะมีคนเพิ่ม
มีครับเดี๋ยวมีครับเดี๋ยวมีแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีไปแคมปิ้งก่อนครับวันที่สิบห้านี้อะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวทริปต่อไปตอนนี้มีเดี๋ยวมีคุณจีเขาสัญญาผมแล้วว่าคุณจีเขาจะไปนัดกิจชลิตเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปแน่ๆแล้วก็มีอีกหลายคนเลยครับเขารออยู่
อันนี้จะไปไหนนะคะ
เดินป่าครับแต่ยังบอกไม่ได้ว่าจะไปที่ไหน
อ๋อก็ต้องให้แฟนๆรอติดตาม
ใช่ครับรอฮะเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวลง story เดี๋ยวก็รู้เองครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เชิญชวนหน่อยเชิญชวน
แต่งมังใช่ไหมฝากฝากด้วยครับแต่งมังครับตอนนี้ ทุกโรงภาพยนตร์แล้วฮะก็คือรอกันมาปีครึ่งเนาะกว่าจะได้ฉาย ก็อยากให้เข้ามาดูคือเรื่องบทเรื่องอะไรภาษา ผมตั้งใจมากอยากให้ดูว่าพวกเราตั้งใจมากขนาดไหนฝากด้วยนะครับแต่งมังนะครับ ขอบคุณครับ
กันนะ